สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มกันนะคะ โปรโมชั่นสำหรับคนที่จะสั่งซื้อเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มของเรานะคะ ซื้อเค้กช็อกโกแลตเพียง 3 ชิ้น ราคา 50 บาท และเรายังมีอีก 1 โปรโมชั่น สั่งวันนี้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ ส่งฟรีไปเลยค่ะ ส่วนช่องทางการติดต่อเราจะทิ้งไว้ที่ด้านล่างนี้เลยนะคะ นี่เราจะให้ดูเนื้อเค้กแล้วก็ตัวหน้านิ่มของเรานะคะ น่ากินไหมคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาชิม อร่อยหวานนุ่มละมุนลิ้นมากๆเลยค่ะ ใครสนใจอย่าลืมรีบซื้อรีบสั่ง แล้วมากินของอร่อยไปด้วยกันนะคะ